สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอาจารย์เปี๊ยกเนตรศิวะได้ใหม่ ในรายการคนเหนือดวงรายวันประจำวันพฤหัสที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายๆท่านอาจจะต้องเริ่มต้นจากการเดินทางไปในทางหลายๆแห่ง ตรวจทานสักนิดนึงนะคะ อย่าให้ข้าวของเครื่องใช้ตกหล่นและต้องกลับหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันเสียเวลาค่ะ และก็หลายๆท่าน อาจจะได้ยินแต่คำพร่ำบ่นเรื่องว่า ทำยังไงให้เศรษฐกิจดีขึ้นทำยังไงให้มันมีรายได้มากขึ้น นะคะฟังบ่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อเพราะอะไรรู้ไหมคะ บางท่านอาจจะทำไปแล้วแล้วประสบผลดีอย่างมากมาย มันอยู่ที่คุณให้คุณค่าความสำคัญกับสิ่งที่คุณได้ยินตลอดเวลาหรือเปล่า เพราะการที่คุณฟังแล้วคุณใส่ใจในสิ่งที่เขาพยายามพร่ำบอกให้คุณทำนู่นทำนี่ ไม่แน่นะคะคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างจุดว้าว เพราะอะไร คุณอาจจะค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เรียกว่า เป็น จุดที่หลายๆคนอิจฉาคุณอาจจะค้นพบกิจการใหม่ๆคุณอาจจะค้นพบวิธีการที่จะระดมเงินทุนใหม่ๆหรือมีรายได้เข้ามาชนิดที่เรียกว่าไหลมาเทมาก็เป็นได้ค่ะอยู่ที่คุณเลือกจะเป็นคนที่หาจุดว้าวให้กับตัวคุณเองได้ขนาดไหน เรามาดูนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์จุดว้าวของคุณจะเกิดจากอะไรบ้าง ใบแรกคุณได้ไพ่ปัญญาใบที่สองได้ไพ่สมณะใบที่สามได้ไพ่กระดุมพระแหมรู้สึกอิจฉาคนที่เกิดวันจันทร์จริงๆเพราะว่าสมณะหมายถึงจุดสูงสุดคุณกำลังขึ้นไปยืนอยู่บนแท่นจุดสูงสุดคุณหวังอะไรคุณปรารถนาอะไรคุณจะมีคนมาช่วย support คุณจะมีคนมาช่วยชี้ทาง เพราะอะไรแรกเริ่มเดิมทีแล้วคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีปัญญา มีความคิด มีการศึกษา มีประสบการณ์เต็มเหนี่ยว แล้วในอนาคตคุณได้อะไรคุณได้กระดุมพระ นั่นมันหมายถึงว่าคุณพร้อมค่ะ นอกจากตัวคุณพร้อมคุณยังมี supporter คือคนที่คอยช่วยเหลือคุณเขาก็พร้อม พร้อมที่จะพาคุณก้าวกระโดดในเรื่องของรายได้ที่มันอาจจะเป็น double อย่าพลาดค่ะ อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะมาดูวันถัดไปคนที่เกิดวันอังคารคุณได้ไพ่วาสนาคุณได้ไพ่พันธุ และคุณได้ไพ่ทาน วาสนาพันธุ ทานเป็นไพ่ประจำของคนที่เกิดวันอังคารในวันนี้ พันธุอาจจะบ่งบอกถึงความสนิทสนมกลมเกลียวของคนในครอบครัวหรือณบางครั้งอาจจะหมายถึงธุรกิจการค้าหลักการค้าบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่หรือกึ่งกึ่งมหาชน ในเมื่อคุณมีโอกาส มีวาสนาที่ได้ทำงานกับบริษัททำงานกันในครอบครัวทำงานกับองค์กรแล้ว อย่าลืมค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมามันอาจจะมีผลกระทบแต่ก็ไม่มากมายเท่ากับคนหลายๆคนในเมื่อคุณมีความพร้อมถึงขนาดนี้แล้ว ให้ค่ะแบ่งความพร้อมของคุณให้กับคนที่เขายังขาดอยู่ นอกจากคุณจะมีความสุขคนเดียวคุณกำลังสามารถสร้างความสุขให้คนรอบข้างได้อีกอย่างน้อยเดินไปไหนมาไหนคุณก็จะเห็นรอยยิ้มคนรอบข้างคุณยิ้มตอบกลับมาให้คุณค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คุณได้ไพ่วิบัติคุณได้ไพ่ภพ และเทสาตรีวิบัติภพ เทสาตรีเป็นไพ่ประจำของคนที่เกิดวันพุธในวันนี้ ภพแน่นอนเป็นการบอกเรื่องราวในอดีตเป็นการบอกสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างเรื่องเก่าๆอดีตเก่าๆวิบัติ มันบ่งบอกถึงคุณกำลังกลับเข้าไปทบทวนในอดีตในสิ่งข้อผิดพลาดในอดีตว่าคุณสามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขได้ไหมหรือถ้าหากมันเกิดขึ้นในวันนี้คุณสามารถที่จะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นได้ไหม นั่นคือการเตรียมความพร้อมของคุณอย่างหนึ่งที่คุณจะไม่กลับไปอยู่ในวังวนหรือกลับไปอยู่ในภาวะการที่มันไม่ดี และตรงนั้นล่ะค่ะที่ทำให้อนาคตของคุณจะมองหาช่องทางประสบความสำเร็จในเรื่องของกิจการการค้าอย่างมากมายก่ายกอง สำหรับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ พบกันในช่วงหน้าค่ะแล้วกลับมาเจอกันนะคะค่ะ
ไส้กรอก เค แอล ดี กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้น เผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เก้า ห้า หก ห้า วัตถุมงคลหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าวันพฤหัสคุณจะหาจุดร้าวให้กับตัวเองอย่างไร ใบแรกทุกขตะ ราชครู แล้วก็อำมาตย์ ทุกขตะราชครูอำมาตย์เป็นไพ่ประจำคนที่เกิดวันพฤหัสในวันนี้ คำว่าราชครูแน่นอน สิ่งหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีความพร้อม คุณเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วพร้อมจะหยิบยื่นความสามารถกับโอกาส ให้กับคนอื่นได้ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะรู้สึกกังวลใจ นะคะ ว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วมันไม่สามารถทำได้ดั่งใจ คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเราร่วมมือช่วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เป็นแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างมันเป็นอดีตไปหมดแล้ว เพราะปัจจุบันคุณสามารถใช้ความตั้งใจของคุณ ให้มันเกิดผลประโยชน์ได้ สูงสุด แต่ผลประโยชน์ในที่นี้มันบ่งบอกว่าคุณจะเป็นผู้ที่แนะนำนะคะ ชี้ช่องทางทางออกในการที่จะบริหารจัดการกับตัวเอง ในการที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินหรือหนี้สิน ได้อย่างถูกวิธี คุณสามารถทำได้แล้วตรงนี้แหละค่ะ คุณสามารถช่วยเหลือคนหลายๆคน มีความรู้ในเรื่องของ financial เอาออกมาใช้ค่ะ เพราะหลายๆคนรอฟังอยู่ทางออกที่ดีโดยเฉพาะ สถานการณ์ของความเป็นหนี้ทำยังไงลดต้นลดดอก คุณทำได้อาจารย์เชื่อ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ คุณได้ไพ่มูลละ ปัตตนิ และสัจจะ มูลละปัตตนิสัจจะเป็นไพ่ประจำวันของคนที่เกิดวันศุกร์ มูลละปัตตนิสัจจะ ปัตตนิบ่งบอกถึงคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คู่สัญญาของคุณ คู่ครองของคุณ หรือคู่ชีวิต แต่ละคนเขาเทน้ำหนักไปตรงที่เขาเชื่อมั่นตัวคุณ เขามีความหนักแน่น และเขาเรียกว่าเป็นฐานเป็นหลักให้คุณได้เดินต่อไป แค่อย่างเดียวเท่านั้น คุณจะต้องทำตามในสิ่งที่คุณฝัน คุณจะต้องทำตามในสิ่งที่คุณเคยตั้งใจเอาไว้ เขาเธอ คู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาเขาเห็นตรงนั้นไงคะ เขาถึงได้ประคับประคองคุณ ให้ลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งเพียงแค่อันเดียวอย่าถอยและทำตามในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและต้องการ เขายังเชื่อมั่นในตัวคุณแล้วคุณล่ะคะทำไมจะไม่เชื่อตัวเอง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์คุณได้ไพ่ทลิตโทคุณได้ไพ่ภูมิปาโล และขันติ ทลิตโทภูมิปาโลขันติเป็นไพ่ประจำของคนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้ ภูมิปาโลบ่งบอกถึง การดูแลรับผิดชอบ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะดูแลรับผิดชอบในเรื่องราวบางเรื่องหรือหลายๆเรื่องราวได้อย่างไม่เต็มที่ด้วยภาวะการที่มันเรียกว่าไม่ประจวบเหมาะหรือไม่สามารถส่งผลให้เราทำตามเจตนารมณ์ที่เราเคยตั้งใจเอาไว้ได้ แต่ตอนนี้มันเป็นโอกาส โอกาสที่คุณ จะทำตามได้สิ่งที่คุณ ตั้งใจไว้ อดทนอีกนิดนึงค่ะ เพราะเขาบอกเลยนะคะว่าการอดทนจะพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณได้ไพ่เดช การกินีและมรณะ เดชการกินีมรณะเป็นไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำวันนี้ การกินีหมายถึงสิ่งที่มีตำหนิแตกร้าวปัญหา อันนี้อาจจะเป็นไพ่เตือนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะดื้อด้านคุณอาจจะเรียกว่า ดิ้นรนหรือดันทุลังในหลายๆเรื่อง ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำคุณอาจจะอึดอัดใจในการสิ่งที่คุณอยากจะทำแต่ทำไม่ได้ ตอนนี้คุณอาจจะต้องละเลิกและวางตรงนั้นละ เพราะคุณจะไม่มีเวลาคิด ในเรื่องเหล่านั้นเพราะตอนนี้กลับกลายเป็นว่า โอกาสมันอยู่ตรงหน้าการคว้าเงินมันอยู่ตรงหน้าคุณหมดเวลาคิด เฉยๆคว้าไว้ก่อนค่ะ รายได้คว้าไว้ก่อนค่ะอนาคตที่ดีที่มันกำลังจะเริ่มต้นจากตัวคุณและสำหรับวันนี้แล้ว การที่เราหันไปมองข้างหลัง หลายๆคนอาจจะอนาจใจเงินเก็บมันอาจจะล่อยหลอบางคนอาจจะมีหนี้สินแทนเป็นเงินเก็บ แต่อาจารย์เชื่อนะคะเจ้าหนี้คุณ หลายๆส่วนของภาครัฐบาลเองเขาก็เห็นใจคุณ มีแต่ยังไม่พอจ่ายต้นก็ขอจ่ายดอกไปก่อนก็ยังดีเพราะเจ้าหนี้หลายๆท่านเขารอคำตอบจากคุณว่าคุณคงไม่หนีและก็พร้อมที่จะใช้หนี้เหมือนเดิม นะคะสิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถอยู่รอดและก็ปลอดภัยชีวิตจะได้ไม่ต้องหลบหนีไปตลอดค่ะแล้วพบกับดิฉันได้ใหม่อาจารย์เปี๊ยกเนตรศิวะในวันต่อไปนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
วัตถุมงคลหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ไส้กรอก เค แอล ดี กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้นเผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เก้า ห้า หก ห้า